Put your hands up!
กราบสวีดัสสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น V3 กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสล็อตโลมาเช่นเคยนะ ทุน 120 บาทนะครับผม bet 3 แล้ว 4.5 นะ ลองของกันหน่อยอ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม คลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ไม่สูบกัญชาและดื่มน้ำกระท่อมนะครับ ออกไปเลยจ้ะ อย่างรอ ไม่เหนียวแน่นะวิ ไม่เหนียวแน่นะวิ ไม่เหนียวนะวิ ขอยาวๆหน่อยจ้า ไม่เหนียวนะวิ ขอไม่เหนียวนะวิ ไม่เหนียวนะวิ ยาวๆไปลูก ยาวๆไปลูก ไป ใครที่เข้ามาชมคลิปบังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมบังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังกันนะครับ โอ้ยไปกันจ้ะ ยาวๆไปจ้า ไปจ้าเปลี่ยนเบ็ดนิดนึง เปลี่ยนเบ็ดนิดนึง ลำพึงลำพังไปจ้ะ ไปจ้า ไปจ้า ขอแน่นๆขอแน่นๆขอแน่นๆ ขอแน่นๆ แน่นก็ได้เน้นก็ดี ลาตีนี้บังสู้หมดจ้ะ บังสู้หมดจ้ะ สวยสิจ้ะ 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 free spin หนึ่งเที่ยวเบาๆขอหนักๆเลย ไม่เอาเบาจ้ะขอหนักๆ ขอหนักๆจ้ะไม่เอาเบา ขอหนักๆเลยจ้ะไม่เอาเบา บ้าบอ เน้นเน้นดี เน้นเน้นไปดี เน้นเน้นไปดีสวยจ้ะโอ้ย ไป สุดเบอร์สุดเบอร์ สุดเบอร์โอ้ย big win ก็มา มาจ้ะ มาจ้าสวยจ้า สวยจ้า สวยจ้า อยู่ที่จังหวะนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับ จังหวะดีก็ได้ไปจังหวะไม่ดีก็ เจ็บใจกันจ้ะจังหวะไม่ดีก็เจ็บใจกันจ้า อุ้ย ได้ทุกดอก อัดทุกดอกได้ทุกดอกอัดทุกดอก ได้ทุกดอกอัดทุกดอก บ้าบอ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ขอเน้นๆยาวๆหายห่วงไปลูก เน้นๆยาวๆหายห่วงไว้ลูกอุ้ย เน้นๆยาวๆหายห่วงไปลูก เน้นๆยาวๆหายห่วงไปลูก อือหือ อีกหนึ่งผลงาน ไป ไป สวยสิครับสวยสิครับ สวยสิครับ40 บาท ฟาดให้ยับฟาดให้ยับ ฟาดให้ยับ เน้นสิครับเน้นเน้นไปจ้ะ เน้นเน้นไปจ้ะขวาลงมาโอ้ย เสียดายนะเสียดาย สวย สวย ไปต่อจ้ะ ไม่ไหวอย่าฝืนระวังลื่นนะจ๊ะระวังลื่นนะจ๊ะ เจ็บไม่จำ ต้องซ้ำอีกรอบ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ ขอบอกเลยจ้ะ ขอบอกเลยจ้า บ้าบอ ไปจ้ะ ไปจ้ะ อ่ะ พอหอมปากหอมคอจ้ะ ทุน120บวกมา50นั่งแป๊บเดียวก็อร่อยอยู่นะจ๊ะ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ ไม่บวกมาก ก็บวกน้อย ขอแค่บวกก็พอใจแล้วครับผมอ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังคลิปนี้เป็นคลิปแรก บังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บังขอตัวก่อน ขอบพระคุณครับ